เราเขียนไว้หมดแล้วว่า1บวก1ก็จะตอบออกมาเลยว่าผลลัพธ์เป็น 2 สังเกตนะว่า input บวกโปรแกรมแล้วได้ output ตามที่โปรแกรมเขียนไว้ นะครับ ทีนี้โปรแกรมมันก็จะมีความซับซ้อนมากน้อยก็แล้วแต่โปรแกรมไปนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า traditional programming เป็นแบบดั้งเดิมนะครับ แต่วันนี้ที่เราจะเรียนกันคือเป็นแบบนี้ก็คือ เป็นการเรียนรู้ของเครื่องจักรหรือว่าการเรียนรู้ของเครื่องก็ได้ที่บอกว่า machine learning นะครับ ก็กราฟมันเขาเรียกว่า flow มันคล้ายๆเดิม สิ่งที่แตกต่างก็คือว่าเราส่ง เป็น input กับ output แตกต่างจากข้างบนเห็นไหมครับข้างบนเรา input กับโปรแกรมใช่ไหม อันนี้เราส่งข้อมูลที่เป็นข้อมูลนำเข้ากับข้อมูลผลลัพธ์ที่เป็นคำตอบให้มัน แล้วให้มัน generate ออกมาเป็นโปรแกรมให้เรา เห็นไหมครับแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ทีนี้เราจะทำตัวนี้แหละนะครับ ทีนี้มันพูดมันง่ายแต่ว่าพอเวลาทำจริงจะทำยังไงถูกไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะ ก็เดี๋ยวมาดู concept ก่อน โดยแบบภาพรวมๆเลยกว้างๆก่อนว่าการเรียนรู้ของเครื่องจักรนะว่ามันมีกี่ประเภทมีอะไรบ้างทำงานยังไงคร่าวๆก่อนนะครับ ก็หลักๆแล้วถ้าแบบแบ่งแบบทั่ว ๆ ไปเลยนะ ก็ ถ้าการเรียนรู้ของเครื่องจักรนะครับ จะมีแค่ 2 แบบ จริง ๆ บางตำราก็จะมี 3 แบบ 4 แบบอะไรไล่ไปเรื่อยๆ แต่อันนี้เอาแบบกว้างๆก่อนนะครับ เอาแบบทั่ว ๆ ไปเลยก็จะมี 2 แบบแบบ การเรียนรู้แบบมีผู้สอนนะหรือว่า supervise ก็คือเป็นการเรียนรู้แบบที่ว่าเราบอกผลลัพธ์ บอกทั้ง input กับผลลัพธ์ให้มัน อันนี้คือการเรียนรู้แบบมีผู้สอน คือบอกคำตอบให้มันนะ คือเหมือนเราสอนมันนะครับกับอีกแบบหนึ่งนี่เป็นการเรียนรู้แบบไม่มีผู้สอนหรือว่า unsupervised learning คืออาจจะมีแบบข้อมูล input ให้มันอย่างเดียวแล้วแบบให้มันเรียนรู้หรือหา pattern ให้เราอะไรเงี้ยนะครับ จะมีแบบรวมๆมี 2 แบบนี้เท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดู นี่คือความแตกต่างอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปแบบมีผู้สอนกับแบบไม่มีผู้สอนนะครับ ก็คือมีการระบุคำตอบกับไม่มีการระบุคำตอบ แต่ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ มันทำยังไง ก็มาดูแบบแรกก่อนแบบแรกจะง่ายกว่านะครับ ก็คือการเรียนรู้แบบมีผู้สอนนะครับ ก็สมมุติผมยกตัวอย่างขึ้นนะเพื่อให้เห็นภาพมองแบบภาพรวมๆก่อนนะ อย่างเช่นว่า เรามีตัวนี้นะ ตัวนี้คืออะไรครับ
ตัวอะไรครับ
BB-8 ใครเคยดู Star Wars ครับ มันเป็นเหมือนตัวการ์ตูนตัวหนึ่งที่เป็นตัวละครตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
เป็นหุ่น
เป็นหุ่นใช่เป็นหุ่นใช่
โออุ่น
สมมติว่าเรามี BB-8 เนี่ยแล้วกันนะครับ ที่แบบว่า ผมอยากจะให้ BB-8 เนี่ยนะมันสามารถที่จะทำการแยกแยะสิ่งของได้ระหว่างกล้วยกับแอปเปิล นะครับ หรือการแยกแยะสิ่งของเนี่ยเราหรือแยกแยะประเภทนะครับ เราเรียก ว่า classification นะครับ ก็เป็นแบ่งประเภทแล้วกันนะ อย่างเช่นว่าเรามีแอปเปิลอย่างเงี้ยนะครับ กับมีกล้วย ตอนนี้ BB-8 เนี่ยเพิ่งตั้งระบบขึ้นมาเลยครับไม่รู้จักอะไรเลยนะครับ ขั้นแรกสุดแล้วก็เดี๋ยวเราพยายามจะทำให้มันเรียนรู้ไอ้ตัว Apple นะครับกับกล้วยนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ ก็คือขั้นแรกสุดเราก็ต้องแบบเหมือนสร้างแบบจำลองขึ้นมาว่างๆก่อน ว่าแบบจำลองก็เหมือนเป็น เป็นโมเดลหรือว่าเป็นโครงสร้างอะไรคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะไว้สำหรับในการแบ่งระหว่างกล้วยกับแอปเปิลนะครับ ก็โดยทั่วๆไปแล้วเราอาจจะแบบแบ่งโดยใช้คุณสมบัติคร่าวๆก่อน สมมุติว่าถ้าเป็นผมเนี่ย คนเราเนี่ยมันมีความสามารถในการเรียนรู้ได้ใช่ไหมเราก็อาจจะเลียนแบบจากคนแล้วกันว่าเอ้ยคนเนี่ยมันถ้าเราจะแบ่งกล้วยกับแอปเปิลเนี่ย เราจะแบ่งกันยังไง เราอาจจะดู2อย่าง จริงๆ คนเราอาจจะดูมากกว่านี้นะ แต่ว่าเราสมมุติแล้วกันว่าเราดู2อย่าง ดูที่รูปทรงกับสี เราดูที่รูปทรงกับสี ก็จะมีรูปทรงของสีกับแอปเปิลกับรูปทรงของสีของกล้วยนะครับ ซึ่งคนเรามาเรียนรู้ค่อยๆเรียนรู้ตั้งแต่เด็กมากันเรื่อยๆอะไรเงี้ย เราก็จะทำวิธีเดียวกัน ค่อยๆส่งข้อมูลให้มันนะครับ ก็ขั้นตอนก็คือสมมุติ เราก็เริ่มฝึกฝนแบบจำลองเนาะ ก็สมมุติเราผมส่ง Apple เข้าไปบอกมันบอกว่าอันนี้นะ DBA นะนี่คือ Apple นะ
อืม
สิ่งที่มันทำก็คือมันก็จะค่อยๆจำว่า อ๋อ Apple นะ เป็นสีแดงนะ
อืม
Apple เป็นสีแดง แล้วก็มันก็จะอาจจะจดจำรูปทรงด้วย ว่ารูปทรงมันอาจจะเป็นคล้ายๆกลมๆ จริงๆ อันนี้ผมพยายามทำให้มันเป็นรูปรีๆนะ มันจะไม่เป็นกลมซะทีเดียวอย่างเงี้ย คือแรกๆมันจำมันก็อาจจะจำแบบว่ายังไม่ค่อยดีนะครับ อีกอันนึงแล้วก็ลองส่งกล้วยเข้าไปบ้าง มันก็จะคอยพยายามจำว่า อ๋อ กล้วยสีน่าจะประมาณนี้นะ รูปทรงก็อาจจะเป็น แนวนอนอะไรเงี้ยนะครับ จากนั้นเราก็ส่งแบบต่อเนื่องไปเรื่อยๆ คือเราจะฝึกแบบจำลองให้มากที่สุดนะครับ
อืม
ฝึกมันเข้าไปบอกมันเข้าไปว่านี่กล้วยนี่แอปเปิลกล้วยแอปเปิลกล้วยแอปเปิลในรูปแบบในแบบทรงที่แตกต่างกันนะครับ
อืม
สุดท้ายสิ่งที่ได้ออกมาคือจะได้เป็นแบบจำลอง ซึ่งแบบจำลองมันก็ถ้าเรา train เยอะ มันก็อาจจะมีเหมือนต้นแบบที่ดีอย่างเงี้ยนะครับ ก็แบบสีมันก็จะเป็นแดงนี้
อืม
รูปทรงมันต้องเป็นรูปแอปเปิลอย่างนี้ อย่างเงี้ยฮะแล้วก็กล้วยมันก็อาจจะเป็นสีเหลือง แล้วก็มีรูปทรงคล้ายๆอย่างนี้นะครับ อันนี้คือแบบจำลอง ทีนี้ไอ้แบบจำลองเนี่ย พอเวลาเราสร้างแบบจำลองเสร็จนะ สิ่งที่เราจะไปใช้ก็คือไอ้แบบจำลองนี่แหละนะครับ คือผลจากการเรียนรู้ของเรานะครับ เวลาเราจะไปใช้วิธีการก็คือ เราก็จะลองส่ง Apple คืออันนี้เวลาตอนทดสอบนะครับ เราก็จะบอกส่ง Apple ให้มันดูนะ DBA ลองบอกหน่อยซิว่าตัวเนี้ยมีความเหมือนกับ มันคืออะไรนะครับ แบบจำลองมันก็อาจจะบอกว่า อันนี้นะน่าจะเป็น Apple 90% อย่างเงี้ย มันดูจากแบบจำลองมันดูว่าสีใกล้เคียง รูปทรงใกล้เคียง ซึ่งไม่ใกล้เคียงกับ2อันนี้อะไรเงี้ย มันก็จะบอกกลับมาว่า 90% อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นคอนเซ็ปต์นะครับ ทีนี้ถ้าเราลองเอามาพลอตดูแล้วกันนะครับ พลอต ไอแบบจำลองเมื่อกี้ถ้าเราลองเอามาพลอตดู เราลองทดสอบแบบจำลองเราไปเรื่อยๆ อย่างเช่น ผมเอากล้วย โทษทีเอาแอปเปิลนะครับ แนวตั้งเนี่ยเป็นรูปทรงแล้วกัน แนวนอนเป็นสี อันนี้คือถ้าเป็นใกล้ด้านล่างเนี่ยเป็น ทรงคล้ายๆกล้วย ข้างบนนี้ทรงคล้ายๆแอปเปิลแนวนอนเนี่ยแกน x นี่เป็นสีแดงกับสีเหลืองนะครับ ผมก็จะลองเอาข้อมูลของเราลองมาใส่ดู แล้วก็ให้มันพลอตออกมาว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า มันก็จะแบ่งค่อนข้างได้ดีก็คือถ้าเป็นใกล้ใกล้แอปเปิลเนี่ยกับสีแดงเนี่ยมันก็จะอยู่ชิดซ้ายกับข้างบน ถ้าอยู่ชิดขวาแล้วก็ลงล่างเนี่ยก็จะคล้ายๆกล้วยอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ แบบจำลองเราก็พอจะสร้างออกมาได้นะครับ แต่ทีนี้ผมลองแบบ ลองส่งไอ้สิ่งแปลกๆเข้าไปตรงกลางเนี่ยนะไอ้ตรงกลางนี่คือสิ่งที่แบบ เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเนาะกล้วยสีแดงไม่รู้มีหรือเปล่านะอันนี้ search ในเน็ตมันมี
มี
<laughs> มีใช่ไหม <laughs> มีแอปเปิลสีเหลืองแบบเหลืองอย่างนี้เลย ไม่รู้มีหรือเปล่าน่าจะมีแหละนะครับ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ การที่เราฝึกฝนมันแต่ว่าเราฝึกฝนมันโดยที่แบบเราไม่ได้บอกมันหมดทุกอย่างเนาะ
อืม
มันก็อาจจะทำนายไม่ถูกนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแบบจำลองมันก็อาจจะวาดเส้นได้เป็นแบบนี้ แบบจำลองที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้ สร้างได้แบบนี้ นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะแบบตอบไม่ค่อยได้ใช่ไหมเพราะมันไม่ได้เรียนรู้อะไรพวกนี้ไปตรงกลางนะครับ แต่ว่า ในแบบจำลองในอนาคตในปัจจุบันเนี่ยนะมันมีแบบจำลองเก่งๆเยอะแยะมากมายที่แบบ มันไม่ได้แบ่งข้อมูลด้วยเส้นตรงอย่างเดียวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีแบบจำลองแบบที่แบบสามารถที่จะทำแบบนี้ได้ ก็แบ่งเป็น แบบ non linear ไม่ต้องเป็นเส้นตรงอย่างเดียวก็ได้ มันก็มีนะครับโอเค อันนี้คือ concept คร่าวๆของการแบ่งแบบมีผู้สอนนะครับ ก็จะมีตัวอย่างอะไรเงี้ยเดี๋ยวขอข้ามไปไวๆแล้วกันนะ ก็ มาดูอีกแบบหนึ่งแบบไม่มีผู้สอน อันนี้น่าสนใจมากกว่าเว้ยไม่มีผู้สอนนี่มันเรียนรู้ยังไงใช่ไหมมีผู้สอนนี่ก็ยังพอเข้าใจได้ว่าบอกมันบอกมันแล้วเดี๋ยวมันก็รู้ว่ามันเป็นอะไรใช่ไหม ก็มีผู้สอน ไม่มีผู้สอนนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นใช้ในการเหมือนจัดกลุ่มมากกว่านะครับเขาเรียกว่าclustering นะครับ แบบจำลองแบบไม่มีผู้สอนเนี่ยนะมันก็จะมีเรื่องที่มันเหมาะครับมันอาจจะเหมาะกับเรื่องการจัดกลุ่ม สมมุติว่าผมยกตัวอย่างแล้วกันผมบอกให้ BBA ตัวเดิมอะตัวเมื่อกี้นะ ให้มันมาทำอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องการจัดกลุ่มเรื่อง classification นะเออโทษทีเรื่อง clustering นะครับ สมมุติว่าผมอยากจะจัดกลุ่มของอาหารและขนมพวกนี้ โดยที่ผมไม่ได้มาบอกมันนะว่า อันนี้นะคืออาหารคาว อันนี้คืออาหารคาว อันนี้คืออาหารหวานอะไรเงี้ย อันนี้คือขนม อาหารคาว อาหารหวานเนี่ยผมไม่ได้บอกมัน ตอนนี้ผมไม่ได้บอกมันนะ เพราะว่าเราจะเรียนแบบไม่มีผู้สอนนะครับ สิ่งที่ทำก็คือ เราอาจจะทำเหมือนเดิมก็คือ เราก็ต้องมาคิดก่อนว่า เอคุณสมบัติอะไรที่จะแบ่งอาหารคาวอาหารหวานได้นะครับ ก็อาจจะมีเรื่องโปรตีนเปอร์เซ็นต์ของโปรตีนแล้วกันกับเปอร์เซ็นต์ของน้ำตาลนะครับ ดูคร่าวๆนะครับ แล้วเราก็เอาไอ้ตัวอาหารกับขนมเมื่อกี้ลองมาพอตเป็นรูปๆดู plot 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 นะครับ มันก็อาจจะพอตได้ประมาณนี้นะครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าถ้ามันมีโปรตีนเยอะนะครับ แล้วมันมีน้ำตาลน้อยนะครับ มันอาจจะเป็นของคาวก็ได้ของคาวเนี่ยเป็นอาหารนะครับ แต่มันก็อาจจะมีตรงกลางๆเนี่ยที่แบบมันหวานด้วย แล้วมันก็ แล้วมันก็มีปริมาณโปรตีนด้วยอะไรเงี้ยอย่างเช่นส้มตำเนี้ยมันอาจจะมีกุ้งมีอะไรอยู่ด้วยอะไรเงี้ยใส่แล้วแต่เราจะใส่ถูกไหมแต่ถ้าเป็นทางขวาล่างนี่เลยก็คืออาจจะเป็นแบบไม่แทบจะไม่มีโปรตีนเลยมีแต่น้ำตาลอะไรเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าแบบเนี้ยผมทำแบบที่แบบไม่มีผู้สอนผมไม่ได้บอกมันนะ แต่เรารู้คุณสมบัติของมันแล้วกันนะครับหลักการเราจะสร้างแบบจำลองจากเนี้ยยังไงนะครับวิธีการของมันก็คือว่าขั้นแรกนะครับ มันจะทำการ แบ่งเขาเรียกว่าเป็นการสุ่มแล้วกันคืออันนี้เราดูด้วยตานะ คือถ้าเราเป็นคนเนี่ยเราดูด้วยตาเรารู้ว่าไอ้กลุ่มด้านซ้ายบนน่ะน่าจะเป็นของอาหารแล้วกันกลุ่มขวาล่างเนี่ยมันน่าจะเป็นพวกของหวานอันนี้คือเรารู้ไงแต่ว่าคอมมันไม่รู้นะครับ หลักการทำของมันก็คือว่ามันอาจจะทำการสุ่มตัวแทนของกลุ่มขึ้นมาก่อน สมมุติว่าในเรื่องนี้ผมอยากจะทำการ สุ่มจัดกลุ่ม2กลุ่มผมบอกว่าในนี้น่าจะมีการแบ่ง2กลุ่มแล้วกันนะอะไรเงี้ยมันก็จะทำการ random ขึ้นมาแต่นี่เพิ่มว่าโชคดี random ได้ตรงกลางพอดีนะปกติมันอาจจะ random ออกมาไปอยู่สีแดงอาจจะอยู่ฝั่งขวาก็ได้สีน้ำเงินจะอยู่ฝั่งซ้ายก็ได้แต่นี้เพื่อให้มันเข้าใจได้ง่ายก็เลย random มาให้มันตรงๆไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะครับหลักการก็คือมันจะ random ตัวแทนขึ้นมาของกลุ่มนะครับเสร็จแล้วมันจะหาความเหมือนของระยะห่างระหว่างจุดแดงกับอาหารที่อยู่รอบๆมันนะจริงๆมันหาทั้งหมดแหละ หาทุกตัวนะหาทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสร็จแล้วมันก็จะทำการปรับจุดไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะมีสูตรในการปรับแล้วกันนะครับคือว่าง่ายๆมันจะปรับจุดตัวแทนจะขยับกระโดดกระโดดกระโดดไปเรื่อยสุดท้ายแล้วมันก็จะจัดได้ประมาณนี้ นะสุดท้ายมันจะจัดได้ประมาณนี้ว่า แต่มันไม่รู้หรอกนะมันไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้เป็นอาหารหรอกมันแล้วมันก็ไม่รู้ด้วยว่าไอ้ตัวนี้เป็นขนมแต่มันรู้ว่า
โปรตีน
ตัวนี้เป็นตัวแทนของกลุ่มนี้ไอ้ตัวนี้เป็นตัวแทนของกลุ่มนี้ซึ่ง สิ่งที่เราไปใช้จากแบบจำลองนี้ก็คือว่าในอนาคตสมมุติ เราได้ตัวแทน2กลุ่มมาใช่ไหม ในอนาคตสมมุติผมมีอันนี้ขึ้นมา ไม่ได้อยู่ใน Data Set เมื่อกี้เป็น อะไรอะเป็นบลูเบอร์รี่สักอย่างนะครับมันก็จะมาเทียบกับกลุ่มเนี้ย คือผมอยากจะรู้ว่ามันอยู่กลุ่มไหนอ่ะผมก็มาเทียบซึ่งมันพอตำแหน่งมาแล้วโปรตีนมันอยู่ประมาณนี้ น้ำตาลอยู่ประมาณนี้
อืม
ซึ่งมันใกล้กับอะไรมากกว่าอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้เราก็เห็นว่ามันใกล้กับกลุ่มน้ำเงินมากกว่างั้นเราก็บอกว่าตัวนี้นะซึ่งเป็นอันใหม่เข้ามานะมัน จะเป็นกลุ่มสีน้ำเงินอะไรเงี้ยซึ่งอ๋อมันก็น่าจะเป็นของหวานอะไรเงี้ยอันนี้คือ concept ในการแบบว่าการจัดกลุ่มอะไรเงี้ยนะครับซึ่งการจัดกลุ่มนี้ก็อาจจะไปใช้กับเรื่องอื่นอย่างเช่นว่าจัดกลุ่มผู้ป่วยจัดกลุ่ม ลูกค้าจัดกลุ่มผู้ที่มาใช้บริการเงี้ยนะโดยที่ไม่บอกว่ามันเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยเราลองจัดกลุ่มดูก่อนอย่างเช่นว่ามีคนมารับบริการ1,000 คนเงี้ยเราอยากรู้ว่า ลองแบ่งออกมาเป็นสัก4กลุ่มสิว่าแล้วเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งหาเหตุผลว่าแต่ละ4กลุ่มเนี้ยมันมีตัวอะไรเป็นปัจจัยที่ให้เกิด4กลุ่มนี้อะไรเงี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูในรายละเอียดไปอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับตอนนี้อาจจะแบบให้เห็นในภาพรวมก่อนว่ามันมี2แบบนี้แล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้ เดี๋ยวมาเริ่มแบบแรกนะครับ เอาแบบ intro ก่อนแบบ ง่ายเบื้องต้นที่สุดนะก็คือการคาดการณ์แนวโน้ม อันนี้เป็นแบบว่าเป็นแบบเริ่มต้นที่สุดเลยแล้วกันนะครับ ก็คือ